เยือนเมืองเก่าสุโขทัยให้สุขกายสบายใจเพื่อการพักผ่อน โรงแรมสุโขทัยเทเชอร์รีสอร์ทแอนด์สปา สถานที่สำหรับพักผ่อนและผ่อนคลายระดับ 4 ดาว มีการตกแต่งแบบผสมผสานของอารยธรรมเมืองเก่ากับความทันสมัยอย่างลงตัว มีห้องพักให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือมาคู่ มาเดี่ยวจะพักผ่อนหรือทำกิจกรรมก็ครบจบในที่เดียว ห้องพัก ห้องประชุม ห้องสัมมนา ห้องอาหารเช้าสไตล์อเมริกัน ห้องสปาแอนด์ทรีทเมนต์ สะอาดกว้างขวาง มาเยือนสุโขทัยครั้งใด เชิญแวะพักผ่อนได้ที่ สุโขทัยเทเชอร์รีสอร์ทแอนด์สปา ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย โทร 055-611-555 เพจ โรงแรมสุโขทัยเทเชอร์รีสอร์ทแอนด์สปา สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง1